สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปกันอยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้เราจะมาถกมาเถียงมาวิเคราะห์กันนะครับในเรื่องของข่าวที่มีการบอกว่าเขาได้เริ่มการ จับกุมคนที่ต้มน้ำกระท่อมขายตามริมถนนอะไรเงี้ยโดยเฉพาะในเขตของทางภาคใต้บางพื้นที่นะครับก็จะมีซุ้มที่ตั้งเพื่อที่จะขายใบกระท่อมแล้วก็มีน้ำต้มใบกระท่อมขายด้วยอะไรเงี้ยนะครับแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นความผิดนะครับไม่สามารถกระทำได้ไม่สามารถที่จะต้มขายได้ต้มกินอ่ะต้มได้แล้วไม่สามารถที่จะต้มขายได้อะไรเงี้ยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นความผิดตามพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองในมาตราเก้าสิบเอ็ดต้อง ระวางโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สามแสน บาทนะครับแล้วก็ตามพรบอาหารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในมาตราห้าสิบนะครับต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปีและปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับนี่คือสองเอ่อประเด็นที่เขาใช้ในการอ้างเพื่อที่จะใช้ในการจับกุมนะครับก็คือพรบ ผลิตภัณฑ์สมุนไพร มาตราเก้าสิบเอ็ดของพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองกับพรบอาหารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองในมาตราห้าสิบนะครับทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าในพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพร นะครับ ในพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรตามที่เขาบอกเนี่ยในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ มาตราเก้าสิบเอ็ด นะครับมาตราเก้าสิบเอ็ดที่เขาอ้างมานะตอนเนี้ย ก็คือว่ามาตราเก้าสิบเอ็ดเขาบอกว่าผู้ใดผลิตหรือ นำเข้าหรือขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา สิบเจ็ดวงเล็บหนึ่ง นะครับ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสามปี ปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้คือมาตราเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดเขาบอกว่าต้องไปดูในมาตราสิบเจ็ดวรรคหนึ่งอีกทีหนึ่งทีนี้เรามาดูในมาตราสิบเจ็ดวรรคหนึ่งของพรบสมุนไพรสองห้าหกสองนะครับเขาบอกว่าผู้ใดประสงค์จะประกอบกิจการผลิตนำเข้าหรือขายผลิตภัณฑ์สมุนไพร ที่รัฐมนตรีได้ประกาศตามมาตราหกวงเล็บหนึ่งให้ยื่นคำขออนุญาตและเมื่อผู้อนุญาต ให้แล้ว จึงจะผลิตนำเข้าหรือขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรได้ทีนี้ เขาบอกว่าในมาตราสิบเจ็ดวรรคหนึ่งเขาบอกว่าให้ไปดูในมาตราหกวรรควงเล็บหนึ่งทีนี้กฎหมายมันซ้อนกันไปนะครับไปดูในมาตราหกวงเล็บหนึ่งเขาบอกว่าชื่อ ประเภท ชนิด หรือ ลักษณะของผลิตภัณฑ์สมุนไพรซึ่งการผลิตนำเข้าหรือขายต้องได้รับใบอนุญาตนะครับต้องได้รับอนุญาต ทีนี้เราก็ไปดูนะครับว่าสิ่งที่เป็นสมุนไพรนั้นมันคืออะไรบ้างในพรบเนี่ยเราไปดูนะครับในหัวข้อที่เป็น มาตราสี่พระราชบัญญัติเนี้ยบอกว่าสมุนไพรหมายความว่าผลิตภัณฑ์ ผลิตผลธรรมชาติที่ได้จากพืชสัตว์จุลินทรีย์หรือแร่ ที่ใช้ผสมปรุงหรือแปรสภาพเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร ถ้าบอกกันตามนี้นะครับได้จากพืชสัตว์จุลินทรีย์ ซึ่งมันก็รวมไปถึงทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะที่เขาวางขายกันตามท้องถนนอ่ะมันก็คือผลิตภัณฑ์สมุนไพรกันทั้งหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำกระเจี๊ยบที่เขาขายกันอยู่น้ำลิ้นจี่น้ำลำไยน้ำองุ่นน้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะที่มันเป็นมันเป็นจากผลิตภัณฑ์จากพืช หมดเลยครับน้ำตะไคร้ก็เหมือนกัน น้ำ น้ำ ใบเตยก็เหมือนกันนะครับมันเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรหมดทำไมคุณไม่จับทำไมคุณถึงมาเล็งตรงที่น้ำใบกระท่อมอย่างเดียว นะครับ นั่นคือสิ่งที่น่าคิด นะครับสิ่งที่น่าคิดทีนี้ในมาตราของพรบอาหารปีสองห้าสองสองมาตราห้าสิบผู้ใดฝ่าฝืนประกาศหรือ ซึ่งออกตามคำสั่งตามมาตราหกวงเล็บแปดต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปีและปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาททีนี้เราไปดูในมาตราหกวงเล็บแปดเขาบอกว่ากำหนดอาหารซึ่ง อาหารที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่าย นะครับอะไรล่ะที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือจำหน่าย ซึ่งปัจจุบันเนี้ยพรบที่มันมาควบคุมใบกระท่อมเนี่ย มันยังไม่มี เพราะฉะนั้น ห้ามผลิต กฎหมายข้อไหนบอกว่าห้ามผลิตน้ำต้มใบกระท่อม ยังไม่มีนะครับตอนนี้มันยังไม่มีพรบที่มาควบคุมกระท่อมเนี่ยมันยังไม่มี แล้วทีเนี้ยคุณจะมาอ้าง ตามอันเนี้ยผมว่ามันมันไม่ไม่โอเคอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ ถ้าเราเทียบกันตามตัวบทของกฎหมายอ่ะนะครับตัวตัวกฎหมายเนี่ยมันไม่ไม่ใช่เลยอ่ะมันคนละเรื่องกันเลยอ่ะ ในเมื่อตอนเนี้ยพืชใบกระท่อมมันไม่ได้เป็นยาเสพติดมันไม่ได้บรรจุไปในเอ่อ ประเภทของยาเสพติดแล้วอ่ะ คือคุณต้ม แล้วคุณเอาไปขาย โดยที่ไม่ผสมสารเสพติดอ่ะ ผมว่ามันไม่ผิด มันทำได้ อันเนี้ยในส่วนตัวผม ว่ามันทำได้ นะครับ ชี้แจงมาสิ มันผิดยังไงผิดรายละเอียดอะไรตรงไหน เอาข้อกฎหมายมากางกันดิ ถ้าแน่จริงอ่ะ เอาข้อกฎหมายมากางกัน นะครับ แต่ว่าในเรื่องของข้อกฎหมาย นะครับ เอากฎหมายมากาง แล้วคุยกันตามข้อกฎหมาย ตัวไหนที่ ไม่ได้เราก็ เอางี้ดีกว่า ส่งไปให้ศาลตัดสิน จบแค่นั้น